อยู่กับนิสสันซิลฟี่ครับ สีแดงคันนี้ครับงามๆเลยจะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ นี่เลยครับวันนี้เรา อยู่กับเจ้านิสสันซิลฟี่นะครับ ปี 2012 เครื่อง 1.6 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูช่วงข้างในของรถนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูภายในต่อเลยนะครับ ตอนนี้ภายในของเรา รถคันนี้ มีเกียร์ออโต้ CVT แล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แล้วอยากฟังเพลงอะไรก็กดไปเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คันนี้ใช้งานมาแล้วนะครับ 111,204 โล สำหรับใครที่ชอบรถที่ใช้แล้วดูหรูมีสไตล์นะฮะคันนี้แนะนำเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอน เยี่ยม ครับตอนนี้จะพามาดูเครื่องยนต์เจ้านิสสันซิลฟี่นะครับ เครื่องยนต์ 1.6e นะครับแล้วก็เกียร์ CVT เชื้อเพลิงก็ใช้พวก E20 หรือแก๊สโซฮอล์91 ขึ้นไปนะครับตอนนี้ ทั้งประหยัดทั้งดูดีมีสไตล์ ใครที่ชอบไม่ผิดหวังแน่นอนครับทีนี้เราจะพามาดูกระโปรงท้ายนะฮะซึ่ง เปิดมาแล้วนะ สำหรับใครที่มีครอบครัวครับแนะนำคันนี้เลยครับนิสสันซิลฟี่เครื่อง 16e เกียร์ CVT ฮะเงียบหรูมีสไตล์